เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเจ้าไพมาแล้ว เจ้าเสือแล่นหนีแล้วเจ้าพอเห็นเจ้าไพมาเจ้าเสือแล่นหนีไปทางใดล่ะบุ เบิ่งนะ ตัวใหญ่ใหญ่เขาเป็นแมวตัวผู้เนาะค่ะเนาะเขาไปแล้ว เขาไปแอบแล้ว เจ้าเสือมุดไปทางไหนบุเมื่อกี้นี่ ย่างงมๆสิไปค้นขยะอีกแล้ว ประเด็นยังบ่ทันเอาขยะไปถิ่มอยู่ย่างไปพุ่นบ่มากินอาหารนี่เด้ประเด็นเทอาหารให้กินบ่ทันมากินแมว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  แมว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  ประเด็นเทอาหารให้กินนี่นี่บ่กินเด้พุ่นไปพุ่น ไปสำรวจ ไปละ ไปพุ่นละพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเนี่ย เป็นนั่นหมอกก็นัวเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบักหุ่งเขาเจ้า ดกดกอยู่ข้างเรือนดกคักคือหยังมื้อประเด็นให้เบิ่ง เดินซูนบักหุ่งมาให้เบิ่งเนาะเนาะ เบิ่งบักกอเขาเจ้าดกดกพุ่นน่ะ เขาเจ้าปลูกไว้อยู่ติดรั้วหม้องที่ป้าเดือนอยู่นี่ล่ะ มันเป็นบักหุ่งอั่นฮอลแลนด์เนาะค่ะเนาะ ดกคือหยังนี่เบิ่งนะ หลังบ้านหม้องป้าเดือนนั่งเฮ็ดกับข้าวคุมื้อคุมื้อเนาะค่ะเนาะ นี่หลังบ้านเด้อค่ะเด้อเบิ่งบักหุ่งเขาเจ้า นี่ล่ะยามฝนตกมามันสิเป็นจั่งซี้ล่ะมันสิ ย้อยใส่คาลงมาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่มาล่ะ อ้อมไปทางพุ่นมาทางพี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อเขาสิกินอาหารบ่ เขาอันนั้นเห็นแมวเจ้า เสือมาเขาเลยวนหาเจ้าเสือนี่เขาสอดมานี่อีกล่ะเบิ่งเด้อ มันสอดมาทางนี้อีกแล้วพี่น้อง ไปพุ่นละ ไปสำรวจทางพุ่นแมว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  ไปสำรวจทางพุ่นละ เขาค้นหาเขานึกว่าแม่นนั่นเจ้าเสือยังอยู่อยู่เนาะเนาะมันค้นหาเจ้าเสือ เจ้าเสือแล่นหนีไปทางไหนบุ อันนี้ป้าเดือนนั่นตุ๋นไข่ให้เพิ่นกินเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนตุ๋นไข่ บ่ทันได้สุกอยู่ ตุ๋นไข่ให้น้องกิน เปิดให้พี่น้องเราเบิ่งกันป้าเดือนตุ๋นไข่เนาะ มันร้อน นี่ป้าเดือนตุ๋นไข่พี่น้อง นี่คือไข่ตุ๋นป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ ให้มันสุกจักหน่อยก่อนเนาะเพราะว่าป้าเดือนตุ๋นใส่หมูเนาะ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเบิ่งหม้องป้าเดือนเฮ็ดอันกับข้าว โอ้ คือก้าวหน้าแท้เบิ่ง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 พี่น้อง เจ้าเสือบ่เป็นจั่งซี้เด้เบิ่งเจ้าไพลงมาลงมาเร็ว เบิ่งเจ้าไพ หาสำรวจพุ่นน่ะ ขึ้นฮอดโต๊ะฮอดเตียง เจ้าเสือบ่เคยปีนโต๊ะเด้ ตั้งแต่พัดป้าเดือนเลี้ยง มีแมวตัวนี้ล่ะที่ปีนโต๊ะ แล้วเราเอาของไว้จั่งซี้ก็กินของเราเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเนาะค่ะเนาะ ไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ